มื้อนี้สายบุญค่ะเพื่อนๆป้านางเด็ดมาร่วมพิธีทำบุญ อยู่ที่วัดบ้านแคดอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ในมื้อนี้ก็จะมีพิธีทางศาสนาหลากหลายอย่างค่ะ เพราะว่าจะเป็นยามมื้อเช้าตอนเช้านะคะ ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรเสร็จจากทำบุญตักบาตรแล้ว พี่น้องบ้านเฮาก็จะ แห่ผ้าค่ะผ้าเหล่านี้ผ้าส่วนนี้ก็คือผ้าที่จะไปผูกผ้าให้กับพระธาตุเจดีย์ในหมู่บ้านของเฮาซึ่งเป็นพระธาตุเจดีย์ที่เก่าแก่ค่ะเพื่อนๆ ประเพณีนี้ก็เป็นประเพณีที่หมู่บ้านเฮา ปฏิบัติมาตลอดค่ะเพื่อนๆ เป็นประเพณีของหมู่บ้าน เพื่อนๆคะตามไปรับชมบรรยากาศ บุญประเพณีของพี่น้องบ้านแคดอน นำกันเลยจ้า
ติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู